OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลังอัมราบัตและก็ NGolo Kanté อันนี้ส่วนตัวเลย อยากรู้ เพราะว่าเป็นฟรีทั้งคู่นะเป็นของฟรีทั้งคู่ กลางรับทั้งคู่ box to box เหมือนกัน หลายๆอย่างเหมือนกัน มี boost เสริมใส่ boost เสริมอันเดียวกันนะแต่กองเต้เนี่ย101อัมราบัตต้องใส่โค้ด boost ใครวะโรนันมั้งนะถึงจะขึ้น100คือด้วย overall เนี่ยกองเต้ดูดีกว่า แต่อยากรู้ว่ะมานะเวลตัน98อันนี้99อันนี้เวลตันเฉยๆนะ98กับ99โอ้กองเต้กินว่ะ ถ้าดูตรงนี้นะกองเต้กินนะ ถ้าติด boost 99อันนี้100แล้วอะโอ้โหอัมราบัตได้จ่ายบอลนะอัมราบัตได้จ่ายบอลนะ boost เสริมเนี่ยใส่เหมือนกันนะโค้ด boost อันนี้ไม่ใช่ปัญหาโค้ด boost มันได้อยู่นะเลือกไม่ยากถ้าส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมเลือกไม่ยากนะส่วนตัวผมเลือกกองเต้ผมเล่นแล้วนะผมมีแล้วไง ผมเลือกไม่ยากกองเต้ผมมีแล้วแต่มันก็ดีอ่ะมันก็ช่วยเกมรับขึ้นเกมรุกไปอยู่ปีกซ้ายปีกขวาเพราะมันเป็น box to box นะอย่าลืมนะ box to box วิ่งทั่วสนามอยู่แล้วนะ stamina ก็สำคัญสำหรับ box to box นะครับผมแต่ถ้าดูโดยรวมเนี่ยครองบอลนะกองเต้จ่ายบอลอัมราบัตอันนี้อาจจะเป็นแบบก็แบบได้อย่างเสียอย่างก็ได้นะจ่ายบอลก็ดีครองบอลก็ดีนะครับผมแต่ที่ตัดสินน่าจะเป็นเกมรับว่ะนะเกมรับกองเต้บวก4 engagement บวก3 tackling บวก10ค่อนข้างต่างกันโอ้โหเยอะ ผมว่าต่างกันเยอะมากเกมรับอะนะคืออัมราบัตเนี่ยเกมรับถือว่าเยอะแล้วนะ aggression 99อย่างเงี้ย engagement 96เกมรับ97ถือว่าเยอะแล้ว แต่กองเต้แม่งเยอะกว่า กองเต้แม่งเยอะกว่านะฮะอัมราบัตได้พลังการยิงกองเต้ได้ speed นะกองเต้ได้ balance อัมราบัตได้แข็งแกร่งกองเต้ได้ stamina โอ้โหคือระบัดถ้าแบบที่เด็ดหลักๆผมว่าน่าจะเป็นตรงแข็งแกร่งจริงๆนะน่าจะเป็นแข็งแกร่งกับจ่ายบอลที่ค่อนข้างจะดูดีกว่ากองเต้แต่กองเต้เนี่ยดีกว่าหลายๆอย่างเลยนะครองบอลเกมรับความเร็ว stamina เยอะนะครับผมแล้ว skill เทพเนี่ยเปทับอัปเดตแล้วนะครับผมเปทับอัปเดตแล้วเพราะว่ามี skill เทพขึ้นตรงนี้แล้วผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะแต่ก่อนไม่มีนะอัมราบัตมี Visionary Pass กองเต้มี Fortress นะครับผมส่วนตัว Fortress เจ๋งกว่านะเจ๋งกว่าก็อยู่ที่คนชอบอีกเรื่อง skill เทพแต่ก็มีทั้งคู่นะ skill เทพมีทั้งคู่นะเพิ่ม skill ได้ทั้งคู่ นะกองเต้มี double touch แต่จริงอาจจะไม่ค่อยได้ใช้หรอกในตำแหน่งนี้ นะ skill เกมรับเหรอถ้าเป็น skill เกมรับก็มีพอๆกัน พอๆมีสไลด์มีอะไรเหมือนกันมีตัดบอลเหมือนกันตามประกบอะไรเงี้ยมีแต่อัมราบัตไม่มีตามประกบว่ะต้องไปเพิ่มเอา นะครับผม โดยรวมแล้วเนี่ยกองเต้ดูดีกว่า นะกองเต้ดูดีกว่า ชัดเจนนะครับผมดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะระหว่างถ้าให้เลือกอ่ะคือกองเต้มันฟรีอยู่แล้วแต่มันเป็นฟรีแบบยากนานคือได้ทุกคนนะแน่ๆกองเต้ได้ทุกคนแต่ ได้ตอนไหนไม่รู้เพราะว่ามันก็ต้องสุ่มไปเรื่อยๆนะได้มาหนึ่งครั้งก็ต้องสุ่มบางทีก็โอนานของผมเนี่ย4 ID ได้มาแค่1 ID นะได้มาแค่1 ID เท่านั้นคือมันก็สุ่มคือมันได้แน่ๆแต่มันต้องใช้เวลานะส่วนอัมราบัตเนี่ย วันจันทร์วันพฤหัสดิไม่ใช่วันจันทร์วันพฤหัสเนี่ย ได้เลย นะได้เลยแลกได้เลยถ้าจะเอาจริงๆอะนะแต่ถ้าดูเรื่อง stat จริงๆเนี่ย กองเต้ดูดีกว่า กองเต้ดูดีกว่าถ้าใครเราได้เรากองเต้ นะถ้าใครเราได้นะเรากองเต้มี skill fortress นะ overall รวม101นะครับผม อัมราบัตถ้าใคร อยากเล่นก็จัดไปไม่ใช่ปัญหานะครับผมก็จะแลกก่อนนะ ID ที่ไม่มีกองเต้ผมก็ว่าจะแลกเหมือนกันเพราะบางทีก็ เอาไงดีวะ ก็ว่าจะแลกแหละจริง คือในชุดเนี่ยมันมีตัวที่น่าแลกหลายตัว นะสี่คนเลยอะนะสี่คนหลักๆโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเทียบค่าพลังอัมราบัตกับกองเต้ก็ถือว่าทำให้ผม กระจ่างเหมือนกันว่าอัมราบัตกับกองเต้ใครดีกว่ากัน แต่ดู stat โดยรวมแล้วเนี่ยกองเต้ถือว่ากินนะกินขาดด้วยผมว่ากินขาดอยู่ นะกินขาดแต่อัมราบัตก็มีทีเด็ดของมันก็คือแข็งแกร่งกับจ่ายบอลซึ่งผมมองว่า ไปกองเต้ดีกว่า แต่ก็อยู่ที่คนชอบไปแหละนะบางคนก็ชอบอัมราบัตนะก็จัดไปนะก็ไม่ใช่ปัญหานะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's